นะครับท่าน
แล้ว
อาหารจากชุมชน
ถึงเวลาเข้าลานแสดง วิ่งไปแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
น้องกะละมัง
เฮ้ย ถอย ถอย ถอย
วันนี้คุณหมออลงกรณ์ มานพนะครับ ท่านก็มาตรวจสุขภาพช้างด้วยนะครับ
วิ่งเร็วมากเลยนะฝนอะ มา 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 โอ้ย รีบๆ มาเข้าลานแสดง ไปขออนุญาตแสดงก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม มา ไป อนุญาตแสดงก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม มา อ่ะ เทใส่กลับบ้านด้วย เอานะครับ มา ไปเร็ว ถือกลับบ้านเลย <laughs> ถือกลับบ้าน หกหมดแล้ว <laughs> ถืออ้อยกลับบ้าน เอาใส่ มาเนี่ยมา เออ <laughs> ถือกลับบ้านแล้วกะละมัง ถือกลับบ้าน ใส่อ้อยกลับบ้านนะครับ <laughs> จะถึงบ้านไหมเนี่ย <laughs> กินเสบียงตลอดทาง หมดแล้ว หมดแล้วนั่น หมดแล้ว ถือเต็มไม้เต็มมือหมดแล้ว <laughs> ไม่ถึงบ้านนะครับผม แวะกินจนหมดแล้ว เอ้ย เต็มปากเต็มคำเลย ก่อนจะถึงบ้านนะครับ ก่อนจะถึงบ้านก็ โอ้โห ใช้เวลานานมาก <laughs> เดินตุ้ยนุ้ยกลับบ้านเลย รอด้วย รอด้วย <laughs> จวดแล้ว จวดแล้ว เอ้ย จวดแล้วพุ่น ไปแล้ว รอด้วยพุ่น รอด้วย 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 <laughs> เร็วมากเลยนะ ไม่ได้ปล่อยเลย <laughs> เฮ้ย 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 หมดแล้ว หมดแล้ว วิ่งเร็วมากเลย มาเข้าคอกเร็ว นี่มานี่มานี่มานี่ คอกเราตอนเช้าอยู่นี่ เออ มามา อุ้ยกะละมังเต็มบ้านเลยนะครับ มา <laughs> นี่คอกหนูอยู่นี่ มานี่มา ดีครับ ท่านใดที่ดูชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับน้องฝน เอา สวัสดีครับ คุณก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ นะครับ สวยใหม่ครับ สวยใหม่ สวัสดีครับ สวยใหม่เร็ว สวัสดีค่ะ